เปิดทุกประสบการณ์ใหม่อย่างมืออาชีพ เรียนอย่างมืออาชีพ เรียนจริง ทำจริง รู้อย่างมืออาชีพ รู้หลัก รู้ลึก จบไปเป็นมืออาชีพ ในทุกอาชีพที่น้องๆใฝ่ฝัน มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi รับสมัครนักศึกษาใหม่แล้ววันนี้ สมัครและสอบถามออนไลน์ได้ที่ www.pbru.ac.th หรือ Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi งานสื่อสารองค์กร โทรศัพท์ 032-708-607 มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เรียนรู้แบบมืออาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi Digital University มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหาร การท่องเที่ยว และวิทยาการสุขภาพ คุณกำลังฟัง รายการ PBRU Talk โดยกลุ่มงานสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi รู้ทุกเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi PBRU Talk รู้ทุกเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi
สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกับรายการ PBRU Talk รายการที่จะนำเสนอทุกเรื่องราวข่าวสารในรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi กับผมอาจารย์ดร.เมธาวิน สารยาน ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับเป็นบุคลากรจากกลุ่มงานสื่อสารองค์กรนะครับเป็นนักประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยนะครับก็คือคุณปลาคุณทิติพรการเกตสวัสดีคุณปลาครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้ด้วยค่ะ
ท่านผู้ฟังครับรายการ PBRU Talk เนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปเป็นรายการที่จะ อัปเดตความเคลื่อนไหวในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi นะครับในด้านต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนครับท่านผู้ฟังการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมนะครับการบริการวิชาการตามยุทธศาสตร์พัฒนาท้องถิ่นรวมไปถึงเรื่องของการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็กิจกรรมอีกมากมายของบรรดานักศึกษาและบุคลากรภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เราเนี่ยเดินทางกันมาข้ามปีนะคุณปลาในรายการ
ค่ะ
PBRU Talk ของเราเนี่ยนะครับนำเสนอข่าวสารเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านผู้ฟังนะครับที่ให้การติดตามการตอบรับที่ดีใช่
อืม อืมเป็นกำลังใจให้เราค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับพวกเราสองคนในการที่จะมาบอกกล่าวเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ครับท่านผู้ฟังครับทบทวนและก็เน้นย้ำเรื่องช่องทางการติดตามข้อมูลข่าวสารของมหาวิทยาลัยกันสักหน่อยครับคุณปลา
ค่ะสำหรับช่องทางการติดต่อกับมหาวิทยาลัยหลากหลายช่องทางเหมือนเดิมค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หลักของมหาวิทยาลัยค่ะ www.pbru.ac.th ค่ะหรือทางเพจ Facebook นะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi งานสื่อสารองค์กรค่ะหรือต้องการสอบถามอย่างเร่งด่วนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 032-708-612 ค่ะ 032-708-612 ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางนะคะ นั่นก็คือทาง PBRU Channel นะคะ
ครับ
เป็น YouTube ที่ได้รวบรวมกิจกรรมความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น
อันนี้เป็นคลิปวิดีโอเนาะ
ใช่ เป็นในรูปแบบของคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นของกิจกรรมนักศึกษาบริการวิชาการก็จะรวบรวมอยู่ใน
ครับ
YouTube นะคะ PBRU Channel ค่ะ
ครับ ผม ก็ไปที่ช่อง YouTube ใช่ไหมครับแล้วก็ search ค้นหา
เซิร์ชเลย ค่ะ
PBRU Channel นะครับท่านผู้ฟังก็จะเห็นคลังนะใช้คำว่าคลังได้เลยนะ
ค่ะ อืม คลังวิดีโอ <chuckles>
คลังวิดีโอของมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ของเรานะครับท่านผู้ฟังหลากหลายช่องทางที่เรานำมาแจ้งความเคลื่อนไหวให้กับท่านผู้ฟังได้ติดตามนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์ทั้งในส่วนของท้องถิ่นเองนะครับแล้วก็ส่วนกลางรวมถึงสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัด
ค่ะ อืม ค่ะ
Phetburi และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับติดตามพวกเราได้ในวันและเวลาของ
ค่ะ
PBRU Talk นะครับท่านผู้ฟัง ก็ขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่สนับสนุนกิจกรรมหรืองานของมหาวิทยาลัยก่อนนะครับท่านผู้ฟังครับรวมถึงท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้ในเรื่องของการทำหน้าที่บอกกล่าวเล่าเรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณปลา
ว่าไงคะ
<laughs> ร่างกายฟื้นคืนชีพหรือยังครับ
<chuckles> ก็เข้าที่ประมาณ 75% แล้วค่ะ
ครับท่านผู้ฟังที่ถามแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันพุธแรกนะ
<chuckles> ค่ะ อา
วันพุธแรกที่เรามาเจอกับท่านผู้ฟังหลังจากที่หยุดยาว5วันนะครับ5 วัน
ในช่วงสงกรานต์นะคะ
สงกรานต์3วันพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์1วันแล้วก็วันจันทร์ที่เป็นวันหยุดชดเชยถูกไหมครับอีก1 วัน
อืม อีก 1วันค่ะ
ก็ก่อนหน้าที่เราจะหยุดยาวก็จะเป็นวันพุธที่เรามานั่งพูดคุยกับท่านผู้ฟังเรื่องของ
ค่ะ อืม
การเดินทางด้วยความปลอดภัยคุณปลา
ค่ะ การใช้รถใช้ถนน
ใช่เรื่องของการถอดปลั๊กนะปิดสวิตช์ไฟ
อืม ค่ะ
เช็คออฟฟิศสถานที่ทำงานหรือบ้านพักนะครับของเราให้เรียบร้อยนะก็
อา ค่ะ
เราก็มาเน้นย้ำกันในวันพุธก่อนที่หลายๆท่านจะเดินทางออกไปต่างจังหวัดก็ดีนะครับออกไปท่องเที่ยวก็ดีหรือไปพบพี่น้องนะครับก็ดีนะอันนี้หรือบางท่านไม่ได้ไปไหนเลยก็เล่นน้ำอยู่ที่บ้านนะครับทำกิจกรรมตามประเพณีสงกรานต์นะก็ผ่านพ้นกันมาได้ด้วยดีนะครับบรรยากาศของ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
Phetburi ประจวบคีรีขันธ์ก็ชื่นมื่นนะครับคุณปลาไป
อืมใช่ค่ะ กลับบ้านมาค่ะอาจารย์
ได้ข่าวว่ากลับบ้านมาที่ประจวบคีรีขันธ์
อืม <chuckles> ใช่ อันเนี้ยบอกได้เลยว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
<laughs> ยังไงเล่าหน่อยครับ
<laughs> คือเราเว้นกันมา 3 ปีสงกรานต์ใช่ไหมคะ
ครับ
บ้านปลาปากน้ำปราณเนี่ยคึกคักมากค่ะอาจารย์ รถติดมาก วันไหลแต่ไม่ไหลนะคะ
อืม
ติดมากเลยเป็นกิโลจริงๆค่ะอาจารย์คะ
ไหลคือไหลช้า
<chuckles> ไหลแบบบางท่านที่มาแบบสาดน้ำหลังรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะ
ๆครับ
ก็เดินเลยค่ะอาจารย์ค่ะ เพราะว่ารถมันติดมาก
อื
ได้รับความนิยมเพราะว่าปากน้ำปราณจะเล่นวันที่
ม
17 ซึ่งหลายๆที่อะค่ะ
ครับ
ก็เลิกเล่นกันไปแล้ว
อื
ก็จะมาเล่นกันที่นี่ค่ะอาจารย์
ม คือเล่นหลังคนอื่นเขา
ใช่ ก็จะได้เปรียบคนเยอะ <laughs>
<laughs> เลยทุกคนก็เลยไหลไปรวมกันอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะ ใช่
ก็เป็นสิ่งที่น่าจะ
สนุกมาก
อนุรักษ์รักษาไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมก็หลายท่านก็มีการรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่เนาะพ่อแม่
อืม ใช่ค่ะสรงน้ำพระ
ผู้ใหญ่ในบ้านส่งน้ำพระนะครับตามประเพณีที่ดำเนินต่อๆกันมานะครับคุณปานักศึกษาผมนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ส่งรูปกัน
เป็นไงคะ มาอวด
มาอวด
<chuckles>
ก็ถามไปในไลน์กลุ่ม
ว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ว่า ก็เป็นห่วงนะก็
อืม เราจะดูว่านักศึกษาเรายัง
ใช่
มีความสุขดีไหมนะคะ
ก็เป็นห่วงก็เตือนไปในไลน์กลุ่มด้วยความเป็นห่วงแหละครูบาอาจารย์ทุกท่านเนี่ยก็ทักไปเหมือนผมทักไปในไลน์กลุ่มที่ดูแลนักศึกษาเนี่ยแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ผล
เป็นไงคะ
โอ้โห
บรรยายด้วยภาพ
<laughs> บรรยายด้วยภาพ
ไม่มีเวลาพิมพ์ค่ะอาจารย์
ภาพหนึ่งภาพหนึ่งภาพ
ล้านความรู้สึก <chuckles>
<laughs> ก็เป็นสิ่งที่หลายต่อหลายท่านรวมถึงทุกท่านแหละผมว่านะรอคอย
อืม รอคอยใช่ค่ะ
ในเทศกาลสงกรานต์ที่ห่างหายกันมาที่เต็มรูปแบบนะคุณปานะอย่างเต็มรูปแบบเนี่ย3
อืม
ปีโดยประมาณนะครับช่วงนี้ก็
ค่ะ
กลับมาทำงานสู่ภาวะปกติแต่ว่าหยิบยกเรื่องที่กระทรวงสาธารณสุขหรือคุณหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านโควิด -19 เนี่ยได้เตือนหรือว่าชี้แจงการเตรียมความพร้อมก่อนวันทำงานของเมื่อวานเนี่ยนะจริงๆแล้วท่านก็
ค่ะ อืม ค่ะ
แนะนำว่าให้ตรวจ ATK ก่อนนะครับ
ค่ะ
ตรวจ ATK แล้วก็พักร่างกายก่อน เพื่อที่จะดูว่าในการไปร่วมกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์มาเนี่ย
อืม
เราได้รับเชื้อโควิด-19 มาไหมนะครับเพราะว่าแน่นอนเหลือเกินว่าไม่มีใครพกหรือว่าติดแมสหรือ
ค่ะ ใช่
หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยในการเล่นน้ำแน่ๆอยู่แล้วนะครับ
เล่นน้ำ ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นห่วงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เตือนกันนะครับ ยังไงก็เช็คตัวเองให้ดีนะครับ โดยเฉพาะคนที่ในครอบครัวเนี่ยมีผู้สูงอายุนะครับ
อืม เด็กเล็ก
หรือเด็กเล็ก ตรงนี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังกันให้ดีนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังผ่านเรื่องราวที่มีความสุขสนุกสนาน เราก็อยากที่จะให้มีความสุขกันตลอดไปนะ อันนี้เรื่องราวของเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาของปีนี้
ค่ะ อา
ใน Phetburi ก็ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำชุ่ม
ประจวบคีรีขันธ์ก็ชุ่มชื่น
อืม <chuckles>
<laughs> แสดงว่าคุณปลาออกกี่วันเนี่ยครับ
วันเดียวค่ะ ของปา
อ๋อ
ที่บ้านจะเล่นกันแค่วันเดียวค่ะอาจารย์ค่ะ
วันเดียวแต่เต็มเลย
<chuckles> แต่ว่าแต่ว่าที่อื่นบริเวณอำเภอใกล้เคียงก็ไล่ ๆ กันมาค่ะตั้งแต่หัวหินปราณบุรี
ครับก็ เราก็ติดตามข้อมูลข่าวสารกันนะครับท่านผู้ฟัง
ค่ะ
ปีนี้ก็ดูท่าทางจะยิ่งใหญ่นะทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาตินะ
อืม
ต่างชาตินี้ก็เต็มเลยนะ
ใช่ค่ะ
ผมอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ
เป็นไงคะ แน่น ๆ <chuckles>
ชะเง้อคอดูทางระเบียง
เพราะว่าไม่ออกไปข้างนอก
ไม่ออกไปข้างนอก ใช่ๆ
กลัวแดดหรือว่ายังไงคะ?
นิดนึง
<chuckles>
แต่ว่าก็เห็นบรรยากาศนะ
ค่ะ
ก็มีความสุข แล้วก็
อืม
ข้างๆที่เป็นสถานที่พักเนี่ยก็เล่นกันอย่างสนุกสนานนะครับ
ก็สมกับที่รอคอยกันมา 3 ปีนะคะ
ใช่ๆ
ก็เรียกได้ว่าชาร์จพลังชาร์จแบตกันเต็มที่เลยนะคะ
แล้วก็กลับมา
กลับมาเป็นไงคะ
พร้อมกับการทำงาน
แบตล้นเลยตอนนี้ <chuckles>
<laughs> ทำชั่วโมงเดียวคือแฟบเลยทีนี้
<chuckles>
<laughs> ครับ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังก็จบไปในมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ของเราก็กำลังจะจัดใช่ไหม
อืม
ที่ว่างานท้ายกรานต์
ใช่ค่ะ ใช่ จัดวันที่ 24 นี้ค่ะอาจารย์คะก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมกันตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยค่ะ
ครับผม
กิจกรรมก็จะมีการประกวดนางสงกรานต์พยายามสวย
ในคอนเซปต์พ็ยายามสวย
แล้วก ใช่ แล้วก็จะมีการประกวดก่อเจดีย์ทรายด้วยนะคะ
ครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องของทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมที่
ผู้ ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ก็จะจัดด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
แต่ก็อาจจะย้อนหลัง
ค่ะ นิดหนึ่ง
ช้ากว่าที่ของคนอื่นนิดนึง เพื่อที่จะให้บุคลากรเนี่ยได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอเชิญชวนท่านผู้ฟังนะครับ
ขอ <chuckles> ค่ะ
ก็อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงมหาวิทยาลัยนะครับ
อืม มาร่วมได้นะคะ
ก็มาร่วมกิจกรรมกันกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ใน กิจกรรมงานท้ายกรานต์ในวันที่เท่าไหร่นะคุณปลา
24 เมษายนนี้ค่ะ ตรงกับวันจันทร์ค่ะอาจารย์
24 เมษายนนะตรงกับวันจันทร์นะครับดังนั้นก็เชิญชวนนะครับท่านผู้ฟังมีรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ค่ะ อืม สรงน้ำพระนะคะ
ครับผมแล้วก็มีส่งน้ำพระมีกิจกรรมประกวด
ค่ะ
นะ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมก็พาลูกๆหลานๆเนาะ
ใช่
มาเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะ
ครับผมท่านผู้ฟังเราพูดเรื่องสงกรานต์กันเนี่ยมาสักระยะเวลาหนึ่งก็ดูท่าทางเราสองคนก็จะมีความสุขนะ
<chuckles>
แล้วคุณปาก็พูดว่าอยู่ในช่วงปิดเทอมท่านผู้ฟังอัปเดตข่าวสารเรื่องของการจัดการเรียนการสอนกันนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นักศึกษาปริญญาตรีภาคปกตินะคุณปลาของเราเนี่ยก็ปิดภาคการศึกษาละนะครับเราเคยนำเสนอในรายการ
อืม ใช่ค่ะ
PBRU Talk เนี่ยหลายครั้งละนะครับว่าตั้งแต่ประมาณสักก่อนสงกรานต์นะ
ค่ะ ตั้งแต่การเริ่มอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบนะคะ
ใช่แล้วก็สอบก็ประมาณ28มีนาจนถึงประมาณสัก10หรือ11เมษาเนี่ยก็เป็นการสอบปลายภาคแล้วตอนนี้คือหยุดสงกรานต์ก็คือถือเป็นการปิดภาคการศึกษาที่ 2ปีการศึกษา 2565 ของนักศึกษาปริญญาตรีภาคปกติไปด้วยในตัวนะครับ
ค่ะ เมษา ค่ะ 2565 ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตอนนี้เด็กๆนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ น่าจะอยู่ ที่บ้านกับผู้ปกครองนะครับ
อืม แต่ก็มีบางส่วนที่แบบ พาสไทม์งี้
ครับแล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะเป็นการเปิดภาคฤดูร้อน
อันนี้ ค่ะ
นะก็คือภาคซัมเมอร์ยังมีบุตรหลานของท่านผู้ฟังนะครับที่เป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เนี่ยต้องลงเรียนภาคฤดูร้อนนะครับท่านผู้ฟังถ้าสมมติว่าฟังรายการ PBRU Talk อยู่แล้วก็ เมธวินบอกว่าเนี่ยตอนนี้ปิดเทอมแล้วแล้วทำไมลูกเรายังไม่กลับบ้านนะ
อืม
ก็อย่าเพิ่งดุเขาไปนะครับถามหน่อยหนึ่งว่าเรียนซัมเมอร์ไหมเรียนภาคฤดูร้อนไหมนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีนักศึกษาบางส่วนนะครับท่านผู้ฟังโดยเฉพาะนักศึกษา
อา ค่ะ
สาขาพยาบาลศาสตร์ของคณะพยาบาลก็จะมีเรื่องของการเรียนซัมเมอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณปลาดังนั้นในการเปิดซัมเมอร์หรือเปิดภาคฤดูร้อนเนี่ยท่านผู้ฟังก็น่าจะเริ่มสักสัปดาห์หน้านะครับวันจันทร์ที่24ปลายเดือนเมษายนเป็นต้นไปจนถึงประมาณสักต้นต้นหรือปลายปลายมิถุนายนนะครับซัมเมอร์เนี่ยก็จะอยู่ยาวไปจนถึงก่อนเปิดภาคการศึกษาที่1ปีการศึกษา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2566 ท่านผู้ฟังย้ำนะตอนนี้เนี่ยปริญญาตรีภาคปกติปิดภาคการศึกษาละนะครับปิดภาคการศึกษาไปแล้วนะครับแล้วก็รอเรียนซัมเมอร์นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้นอกจากเรียนซัมเมอร์แล้วท่านผู้ฟังเมื่อกี้เราบอกว่าให้ถามหน่อยว่า
อืม
เรียนซัมเมอร์ไหมยังมีนักศึกษาอีกบางส่วนคุณปาที่ยังกลับบ้านไม่ได้ในช่วงนี้ก็คือนักศึกษาครู
ค่ะ อา เพราะว่าอะไรคะอาจารย์คะ
นักศึกษาสายครูชั้นปีที่ 3เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ในช่วงของ
อืม เพราะว่า
การเตรียมตัวที่จะไปสังเกตการสอน
ค่ะ 1 ปีเต็ม
สังเกตการสอนนี่ประมาณ15วัน
ๆค่ะ อืม
อันนั้นฝึกสอน
ฝึกสอน อาค่ะ
อันนั้นปี4ต้องไปฝึกสอนนะครับซึ่งปี4เนี่ยนักศึกษาสายครูชั้นปีที่4เนี่ยจะเริ่มฝึกสอนเนี่ยประมาณสักเดือนปลายปลายเดือนพฤษภา
ค่ะ ค่ะ
ต้องรอให้น้องๆมัธยมหรือประถมเปิดเทอมก่อนนะครับอันนี้ไทม์ไลน์เบื้องต้นนะท่านผู้ฟังที่เกี่ยวข้องกับวงจรการศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏ
เปิดเทอม อืม ค่ะ
Phetburi ของนักศึกษาบางส่วนนะครับถ้านักศึกษาทั่วไปในภาคปกติตอนนี้ปิดเทอมแล้วแต่ถ้านักศึกษาพยาบาลหรือนักศึกษาบางคณะบางสาขาวิชาเนี่ยที่จะต้องลงเรียนภาคฤดูร้อนก็จะเริ่มเรียนสัปดาห์หน้า
อืม ค่ะ
รวมไปถึงนักศึกษาที่จะต้องสังเกตการสอนก็คือนักศึกษาสายครูชั้นปีที่3นะครับแล้วก็พฤษภาปลายๆเนี่ยก็จะเริ่มฝึกสอนของนักศึกษาสายครูนะชั้นปีที่4 อันนี้ก็คือรายละเอียดซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดประชาสัมพันธ์อยู่ตามช่องทางต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเพจกลุ่มงานสื่อสารองค์กรนะท่านผู้ฟังก็ลองติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับหรือถ้าไม่แน่ใจก็โทรมาที่เบอร์สื่อสารองค์กรนะครับ
ฝึกสอน ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 032-708-612 ค่ะ
ครับหรือทักแชทช่องแชท inbox เนาะคุณปลาก็จะสอบถามได้นะครับว่าช่วงนี้เด็กๆทำอะไรนะครับหรือลูกหลานท่านผู้ฟังที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเนี่ยบอกว่าปิดเทอมแล้วส่วนใหญ่นะคุณปลาช่วงนี้คือช่วงที่น้องๆของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ อืม
Phetburi ทำงานพาร์ทไทม์กัน
ค่ะ อืม
เพราะจะได้ประมาณสัก 3-4 เดือน
ก็เยอะอยู่นะคะ
ใช่
ใช่
3-4 เดือนในการที่จะเก็บหอมรอมริบนะในการที่จะเป็นต้นทุนให้กลับมาเรียนได้ตามปกติในช่วงเดือนกรกฎาคมซึ่งเดี๋ยวเราจะนำปฏิทินหรือว่าไทม์ไลน์ช่วงวันที่กำลังจะเตรียมตัวเปิดภาคการศึกษาเนี่ยนะครับมานำเสนอให้ท่านผู้ฟังทราบอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ใน การรายงานตัวแล้วก็ปฐมนิเทศนะคะ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ฮอตมาก
ค่ะ
ที่
ตอบไม่ไหว
ถามกันเข้ามานะจริงๆก็ได้โพสต์ประชาสัมพันธ์ไปแล้วทางเพจสื่อสารองค์กรนะครับแต่เดี๋ยวเรามาเน้นย้ำกันในส่วนของรายการ
<chuckles> ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
PBRU Talk ของเรานะครับบุตรหลานของท่านที่มาจากต่างพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็อาจจะ ช่วยกันดูแลนะครับดูแลว่าตอนนี้เขาอย่างที่ผมบอกไหมนะก็คือต้องรอโรงเรียนซัมเมอร์ไหมนะครับ
อืม
ต้องรอลงสังเกตการสอนไหมนะครับเตรียมหาโรงเรียนที่จะไปฝึกสอนไหมนะครับแล้วก็ทำงานหรือไม่ติดอะไรเลยแต่รอทำงานพาร์ทไทม์ไหมนะครับอันนี้ก็อยากจะนำเรียนท่านผู้ฟังที่เป็นผู้ปกครองได้รับทราบนะครับเดี๋ยวจะ
ค่ะ ฝึกสอน ค่ะ อืม อืมค่ะ
มหาวิทยาลัยทำไมไม่บอกกล่าวอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ช่วยๆกันนะครับมีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเรายินดีที่จะตอบทุกประเด็นคำถามนะครับคุณปลาในขณะที่ภาคปกติ
<chuckles> ค่ะ อา
เรา
ปิดเทอมแล้ว
ปิดเทอมแล้วแล้วก็เราก็รับสมัครนักศึกษาภาคปกติไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังมี
พักนอกเวลาด้วย
ปริญญาตรีภาคนอกเวลาด้วยคุณปลายังเปิดรับสมัครอยู่นะครับ
ค่ะ ใช่เปิดรับสมัครอยู่จนถึง 31 พฤษภาคมเลยค่ะอาจารย์คะ ส่วนผู้ที่สนใจเนี่ยก็มีสาขาให้เลือกเรียนกันถึง 5 สาขาวิชาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ แขนงวิชาการบริหารงานท้องถิ่นค่ะ การบริหารธุรกิจ แขนงวิชาการจัดการนะคะ สาขาการบัญชีค่ะ ซึ่งก็อยู่คณะวิทยาการจัดการนะคะ
ครับ
สาขานวัตกรรมดิจิทัลค่ะ แขนงวิชาระบบดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์นะคะ และอีกหนึ่งสาขาก็คือสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ประยุกต์ แขนงวิชาเทคโนโลยีสำนักงานดิจิทัลค่ะ ซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถเข้าไปที่หน้าเพจ Facebook งานสื่อสารองค์กรนะคะ แล้วก็สแกน QR Code สมัครได้เลยค่ะ จนถึง 31 พฤษภาคมนี้นะคะ
อันนี้เนี่ยเรียนเสาร์อาทิตย์นะคุณปลาไม่ได้เรียนภาคปกติจันทร์ถึงศุกร์
ใช่แล้วค่ะ ไม่ได้เรียนจันทร์ถึงศุกร์ใช่ค่ะ
ครับ ก็สอดคล้องกับกลุ่มผู้เรียนที่จะต้องทำงานในวันจันทร์ถึงศุกร์นะท่านผู้ฟังมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ
Phetburi เนี่ยก็พยายามที่จะจัดการเรียนการสอนให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายนะท่านผู้ฟังนะในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรต่างๆอย่างที่คุณปลาแจ้งไปเนี่ยมันเป็นระดับปริญญาตรีภาคนอกเวลาปกติก็คือเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สมัครได้จนถึงวันที่31พฤษภาคมนี้นะ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับท่านใดที่จันทร์ถึงศุกร์ต้องทำงาน
อืม เสาร์อาทิตย์นะคะ
เสาร์อาทิตย์ยังว่างเรียนอยู่ก็มาเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi นะครับบางท่านจบปริญญาตรีแล้วแต่ว่าไม่ตรงกับสายงานที่ทำอยู่แล้วก็จำเป็นต้องใช้วุฒิปริญญาตรีก็มาลงทะเบียนเรียนภาคนอกเวลาปกติที่เราได้นะครับแล้วก็มีนักศึกษาของเราหลายคนนะที่เป็นแบบนี้อยู่นะครับหรือต้องการที่จะเปลี่ยนสายงานนะคุณปลาแต่ว่าวุฒิที่ใช้สมัครก็เป็นอีกวุฒิหนึ่งก็มาพูดคุยกันว่าอะไรที่จะนำมาใช้ในการเทียบเคียงหรือเทียบโอนได้บ้างนะครับอันนี้ก็ลองมาพูดคุยกันที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะท่านผู้ฟังก็ลองติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับท่านใดสนใจ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ไม่ตรง ค่ะ อืม ค่ะ
Up Skill Reskill หรือว่าเรียนเพิ่มเติมเป็นปริญญาตรีที่2ที่3ก็มาเรียนได้นะครับ ระดับปริญญาตรีภาคนอกเวลาปกติ
ค่ะ
ครับผม
นอกจากนี้ก็ยังมีระดับปริญญาโทและปริญญาเอกด้วยนะคะสำหรับปริญญาโทค่ะประกอบไปด้วย5สาขาวิชาเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสาขาวิชาการบริหารการศึกษาค่ะสาขาวิชาหลักสูตรและการสอนนะคะสาขาวิชายุทธศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะและสาขาวิชาการบริหารธุรกิจนะคะส่วนในระดับปริญญาเอกเรามี1สาขาวิชาค่ะนั่นก็คือสาขาวิชาการบริหารการศึกษาค่ะซึ่งทุกระดับขณะนี้ก็เปิดรับสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะผู้ที่สนใจก็สามารถสมัครเข้ามาหรือติดต่อได้ที่งานส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนค่ะ
ครับก็สนใจ ทั้งปริญญาตรีภาคปกติในเวลาจันทร์ถึงศุกร์ปริญญาตรีภาคนอกเวลาปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
เรียนปริญญาโท
ค่ะ
เรียนปริญญาเอก
อืม
เดินมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi ติดต่อสอบถามที่เดียวจบครบทุกปริญญา
ใช่ค่ะแม้กระทั่งระดับประถมศึกษาเลยนะคะ
นะ ใช่นะครับก็เข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันได้นะท่านผู้ฟังมาเป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มหาวิทยาลัยดีๆใกล้บ้านท่านนะครับ อีกหนึ่งเรื่องคุณปลาที่จะเน้นย้ำก่อนที่จะถึงสัปดาห์หน้านะท่านผู้ฟังท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนสมัครเรื่องของการอบรมช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่งไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่สมัครตั้งแต่ตอนต้นเดือนคุณปลาต้นเดือนเมษายนเนี่ยที่เราจะอบรมกันในวันที่
ใช่แล้วค่ะ
24 25 นะ
อืมแล้วก็ทดสอบภาคปฏิบัติในวันที่26 นี้
อย่าลืมเตรียมตัวเองให้พร้อมนะ
<chuckles> ค่ะ
ท่านใดที่ต้องเดินทางก็จะต้องจองที่พงที่พักอะไรให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ยังยืนยันดำเนินการเหมือนเดิม
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เอามาเน้นย้ำนะ
ถึงจะหยุด5วันแต่ก็ยังดำเนินงานปกตินะคะ
ใช่ตอนนี้เราเดินเครื่องเต็มรูปแบบนะครับ
<chuckles>
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังเรื่องของท่านใดนะครับที่เราเชิญชวนไปในเรื่องของการสมัครมาอบรมทดสอบฝีมือแรงงานของศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ค่ะ
Phetburi เนี่ยนะครับ เรื่องของช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง
อืม
นะรุ่นที่15ละ
อาค่ะ
เราเปิดรับสมัครไปตอนต้นเดือนเมษายนนะครับแล้วก็แจ้งให้ทราบว่าเราจะอบรมในวันที่
ค่ะ
24 25 นะครับแล้วก็ทดสอบในวันที่ 26 ทุกอย่างยังมีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ท่านใดที่ลงทะเบียนไว้ก็เตรียมตัวนะครับในการที่จะเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะทั้งนี้เนี่ยถ้าท่านผู้ฟังท่านใดสงสัยหรือมีข้อซักถามเนี่ยก็โทรไปได้นะครับที่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
032-708-698 นะครับ
ค่ะ
032-708-698
อืม
หรือทางเบอร์มือถือคุณปลา
ค่ะก็จะเป็น082ค่ะ423 3664นะคะ082 423 664 ค่ะ หรืออีกหนึ่งเบอร์นะคะ 081 ค่ะ 941 0328 081 941 0328 ค่ะ
ครับผมก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับท่านผู้ฟังช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง
อืมค่ะ และถ้า ค่ะ และถ้าหากท่านใดสนใจแต่ว่าสมัครรุ่นนี้ไม่ทันนะคะ ก็เดี๋ยวในโอกาสต่อไปเนี่ยเราก็จะจัดอีกนะคะซึ่งดำเนินการโดยศูนย์ฝึกอบรมและทดสอบทักษะอาชีพค่ะ
ใช่
ซึ่งจะจัดขึ้นเมื่อไหร่นั้นก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook นะคะ งานสื่อสารองค์กรค่ะ
ครับก็ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เนี่ยจัดอบรมอยู่อย่างต่อเนื่องหลายหลักสูตรนะคุณปลา
อืม ใช่ค่ะ
ที่เรามานำเสนอให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกันเนี่ยก็หลากหลายหลักสูตรละอันนี้มาย้ำกันให้ฟังอีกทีหนึ่งเผื่อว่าหยุดหลายวันลืมไปแล้วว่าตัวเองได้สมัครไว้นะครับท่านผู้ฟังเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับกลับมาในการทำงานหลังจากที่หยุดเทศกาลสงกรานต์ไปก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะสดใสชุ่มชื่น
ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles>
แล้วก็มีพละกำลังได้รับพรอันดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ค่ะ
แล้วก็กลับมาเดินทางทำงานกันตามปกตินะครับเราสองคนก็ยังปฏิบัติหน้าที่ตามปกติแล้วก็ยังอยู่คู่กับรายการ PBRU Talk ต่อไปนำเสนอเรื่องราวของมหาวิทยาลัยครับตอนนี้เวลาของ
ค่ะ
PBRU Talk และเราสองคนได้หมดลงแล้วต้องขอลาท่านผู้ฟังไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟัง รายการ PBRU Talk โดยกลุ่มงานสื่อสารองค์กร มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi รู้ทุกเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi PBRU Talk รู้ทุกเรื่องในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เปิดทุกประสบการณ์ใหม่อย่างมืออาชีพ เรียนอย่างมืออาชีพ เรียนจริง ทำจริง รู้อย่างมืออาชีพ รู้หลัก รู้ลึก จบไปเป็นมืออาชีพ ในทุกอาชีพที่น้องๆใฝ่ฝัน มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi รับสมัครนักศึกษาใหม่แล้ววันนี้ สมัครและสอบถามออนไลน์ได้ที่ www.pbru.ac.th หรือ Facebook Fanpage มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi งานสื่อสารองค์กร โทรศัพท์ 032-708-607 มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi เรียนรู้แบบมืออาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏ Phetburi มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหาร การท่องเที่ยว และวิทยาการสุขภาพ